สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วนะใกล้วันหวยออกเข้ามาทุกขณะแล้วบรรดาคอหวยเซียนหวยไปขอโชคขอเลขเด็ดจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับอย่างเช่นที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ก็มีแม่ตะเคียนทองแม่จุฬามณีแหละครับและก็พ่อปู่แม่ย่านาคราชที่คอหวยต่างก็ไปขอโชคขอเลขเด็ดกันครับอย่างเช่นวันนี้นะครับสองสามีภรรยามาจากเดินทางมาจากท่าตูมนะครับที่จังหวัดสุรินทร์มาขอโชคจากแม่จุฬามณีและก็มาขอโชคจากพ่อปู่แม่ย่านาคราชชื่อเทพนาคาศรีสุทโธแม่ย่า นาคีศรีอุอุไรนะครับซึ่งได้ยินข่าวคราวเกียรติศักดิ์ว่าแม่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ให้หวยแม่นก็มาตามคำ
ไหน กี่ออกเบิ้ง คลี่ออกหน่อยกี่ใบ
ล่ำลือล่ะครับอ่ะไปดูบรรยากาศกันครับว่าได้เลขอะไร
เหมาหมดแผง
อ่ะคลี่ไง
กัน
คลี่ไปอ๋อ
ไหน
คือ
อ่าชูชู
อืม
ตัวนี้สามสี่ศูนย์ตัวเดียวกันเลย
ใช่
ตัวเดียวกันเลย
สองคนเนี่ยนะ
ใช่
ใช่
สาธุ
อ๋อ สาธุอ่า
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
โอเค
ขวามือติดทางแบบนี้ แต่ว่าถ้าถ้าถ้า ถ้าไปนี่เขาตรงเนาะถ้าตรงไปเป็นอีวัด วัดบึง
เนี่ยครับบรรยากาศเนี่ยก็ได้เลขเนี่ยสองสามีภรรยานะครับจับลูกปิงปองได้เลขตัวเดียวกันเลยโอ้โหเป๊ะเป๊ะว่างั้นจับได้พี่จับ
ไหน อ่าชูชู ตัวนี้สาม สี่ศูนย์ตัวเดียวกันเลย
ใช่
ได้ตัวเดียวกันเป๊ะเป๊ะเลยสาม
สองคนเนี่ยนะ
ใช่
สี่ศูนย์ทำให้สองสามีภรรยาเนี่ย
อ๋อ อ่า
สา
เฮ้ยขนหัวลุกเชื่อว่า พ่อปู่แม่ย่าให้ตัวนี้แน่นอนก็ไปซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าลอตเตอรี่เนี่ยไม่มีสามสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ก็ไม่มีมีแต่
ไหน กี่ออกเบิ้ง คลี่ออกหน่อยกี่ใบ เหมาหมดแผง
อ่ะคลี่ไง
สามสี่นะครับมีตัวหน้าเอายัง
คลี่ไป
เลขอะไรเนี่ย
มีตัวนี้ก็ยังดี
รางวัลใหญ่อยู่
สี่สามใช่ไหมสี่
เหมาหมดแผง
อันนี้
สาม
เลยได้มาสิบใบครับเอาไปดูบรรยากาศกันหน่อย
รางวัลใหญ่สี่สาม อ่ะทำไมเอาคลี่ออกทั้งหมดมีกี่ใบ
อ่
ทั้งหมดแล้ว
โอ้โ
า
อ๋อ
กี่ใบลองนับดู
ห
เก้าสิบสิบใบทั้งหมดเลย
เอานะคะ
สิบใบเหมาหมดแผงเลย
ทั้งหมดสิบใบ
มีเท่าไหร่เอาหมด
ใช่ค่ะ
สี่สามสี่สามมาจากไหนเนี่ย
จากการล้วงไหค่ะ
จากการล้วงไหเมื่อสักครู่นี้
<laughs> จากการล้วงไหเมื่อครู่นี้
ของพนาคราช
อืม
ค่ะ
โอ้ย
พญานาค
พญานาคใช่ไหมล้วงไหจากพญานาคขอพ่อปู่แม่ย่า
ใช่
ล้วงออกมาเหมือนกันเลย
ค่ะ
ล้วงออกมาเหมือนกัน
ใช่ ได้เลขตัวเดียวกัน
เละ ตัวไหนฮะ
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
ใช่
เลยเอาสี่สามนี่เลย
ค่ะ
โอ้
ก็เลยลองเสี่ยงโชคดู
อืม
อ่ะ
นี่ทั้งหมดกี่ใบนะ
นั่นคือนี่ฮะโค้งสุดท้ายสองสาม
สิบสิบใบ
โค้งสุดท้ายสองสามีภรรยาได้เลขเด็ดไปแล้วนะสามสี่แม่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่มาแม่เห็นสามสี่เฮ้ยเลขสวยนะซื้อสามสี่นะสี่สามได้ใบหนึ่งก็สามสี่ได้ใบหนึ่งละครับอ่ะเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับเอาขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
โอเค ได้แล้ว ไหน อ่าชูชู ตัวนี้สาม สี่ศูนย์ตัวเดียวกันเลย
ฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
ใช่
สอง
ครับสวัสดี
<chuckles>
คนเนี่ยนะ
ครับผม
ใช่
สาธุ
อ๋อ สาธุอ่า
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ